อยากไลฟ์สดแต่เพื่อนไม่ถึงพันทำยังไงโค้ชวุ้นเส้นมีวิธีค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูวิธีอย่าลืมนะคะ เมื่อเห็นคลิปนี้แล้ว กดหัวใจนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับช่องของ pr9 University ก็กดเป็นเพื่อนกันไว้นะคะ ก็จะได้รับเทคนิควิธีการดีๆ แบบนี้นะคะ ก็เมื่อดูและอย่าลืมค่ะ ต้องดูจนจบคลิปนะคะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวิธีการที่เราเข้ามา TikTok นะคะ แล้วก็เข้ามาเปิดช่องใน TikTok แต่ว่าตอนนี้เพื่อนของเรายังไม่ถึง แต่เราต้องการที่จะไลฟ์สดเพื่อเปิดการมองเห็นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ง่ายๆค่ะ เราก็แค่ไปเปิด TikTok Shop ค่ะ ซึ่งโค้ชวุ้นเส้นนะคะ ได้บอกวิธีไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้อันนั้นนะคะ วันนี้โค้ชวุ้นเส้นได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้แล้ว ไปดูวิธีการกันได้เลยค่ะ ก็เมื่อหลังจากที่เราสมัคร TikTok เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้นะคะ ฉะนั้น 1 ช่องทางที่จะเปิดการมองเห็นแล้วก็เพิ่มเพื่อนช่องของเราดันช่องของเราได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็คือการไลฟ์สดนั่นเองนะคะ วันนี้โค้ชวุ้นเส้นมีวิธีการทางลัดมาให้กับทุกคนแล้ว อย่าลืมนะคะนำไปใช้กันด้วย ดูคลิปจบแล้วนะคะ คลิปมีประโยชน์แบบนี้แชร์ไปให้เพื่อนๆ ได้รู้ถึงเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ